สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา รายวิชาพละศึกษา ก่อนเข้าสู่บทเรียน เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับการอบอุ่นร่างกายกันค่ะ การอบอุ่นร่างกาย หมายถึง กิจกรรมที่ทำเบาๆในจังหวะช้าๆ อาจมีตั้งแต่การยืดเหยียดกล้ามเนื้อ การย้ำอยู่กับที่เบาๆ
อบอุ่นร่างกายยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียน การเคลื่อนไหวอยู่กับที่แบบสัมพันธ์ ห้า กระโดดหมุนตัว หนึ่ง ให้นักเรียนยืนตัวตรง เท้าแยกออกจากกันเล็กน้อย แขนแนบลำตัว สอง ย่อเข่าลงแล้วเหยียดแขนไปข้างหน้าเล็กน้อย สปริงข้อเท้าพร้อมกับหมุนตัวไปด้านหลัง จากนั้นกระโดดหมุนตัวกลับมาท่าเดิม วิธีการปฏิบัติให้นักเรียนปฏิบัติตามภาพเลยนะครับ หก กระโดดเหยียดตัว หนึ่ง นักเรียนยืนตัวตรง เท้าแยกออกจากกันเล็กน้อย แขนแนบลำตัว สอง ย่อเข่าลงแล้วเหยียดแขนไปข้างหน้าเล็กน้อย สาม กระโดดขึ้นเหยียดตัวไปข้างหลัง พร้อมเหยียดปลายเท้าให้งุ้มลงดังภาพ แล้วกลับสู่ท่าเดิม งานวิชาพละศึกษาให้นักเรียนปฏิบัติทักษะการเคลื่อนไหวอยู่กับที่แบบสัมพันธ์ หนึ่ง กระโดดหมุนตัว สอง กระโดดเหยียดตัว แล้วอัดคลิปวิดีโอส่งครูทั้งสองอย่างครับผม